ตัดได้เลย
ตัดเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ
เอา
คริสต์มาสคริสต์มาส
มองหาที่วาง
ว้าวว้าวว้าว ไปบัตรสมไปพี่หน่อย โอ้ ใหม่มาก อู้ เข้าได้ เชื่อเข้า รถที่ไม่ได้ใส่ใหม่เลย
ตัดเลยค่ะตัดเลยค่ะป้ายอินซีเหลืองลูกค้า ไหมพรมคริสต์มาสจ้า ไหนเราดูน้องอินซีมั่งจิงโจ้สีแล้ว
ใช่ ต้องใช่แน่ๆประเดินไปแค่อก
เอาอีกแล้วโสภาอีกแล้ว
นี่ประเดินไปแค่อุ้ย
อุ้ย มันแพงเหรอ
นี่อุ้ยนี่
อุ้ย
อุ้ยนี่
อุ้ย
ประเดินอุ้ย
ขยันร้อง
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอาลูกค้าคริสต์มาสนะ
นี่ไง
ต้องทันนะอุ้ย
นี่หอมมาก
อุ้ย อุ้ย ไกลไปไหมพี่จ๋า
อุ้ย
วันนี้เราไกลลูกค้าไปปะวะ
ไม่ใช่ป่ะพี่
อุ้ย สองพันอย่าเพิ่งรีบสิวะ
ไม่รู้ว่าอยู่ข้างในป่ะ มาเลยจ้าลูกค้า
วันนี้เราไกลพี่ไปไหมอ่ะ
ไกลไปป่ะพี่ขยับมาก็ได้นะ
เองนั่นแหละขยับไปนี่มาสิ
เดี๋ยวโดนแดดดีนะตรงนั้นโดนแดดนะ
มาขยับกล้องลำบากแล้วเดี๋ยวลูกค้าหน้าสั่น
เดี๋ยวโดนพวกนี้ทุกคน
เองมาข้างหน้าดีกว่าโอเคพอ
อุ้ยพี่
ได้เห็นอุ้ยเห็นแล้วเหรอ
อุ้ย
อุ้ย พี่โสภามันอุ้ยอีกแล้วใครได้ลูกรีวิวโชคดีขายดิบขายดี
อุ้ยพี่เยอะจริง
เอาสามมิติเทียร่าค่ะ ตัวแรกมา
อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย
โสภา
อย่างเยอะเลยพี่
อยากอุ้ยเยอะ
ล็อตใหม่นะฮะล็อตใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวเขาว่าล็อตเก่านะจ๊ะ
ล็อตใหม่ ลูกค้ามาหน้าร้านคือแปะหลาเลยว่าล็อตใหม่ล็อตเก่าไม่เหลือ
อุ้ยทำไมตู้ทำไมใคร
อุ้ย เอาน้องเทียร่าสามมิติตัวแรกจ้ะลูกค้าตัวรีวิว47
มาเลย47จ้า
ใส่หุ่น อ่ะบังใส่เลยบัง
โอ้ยบังอีกแล้วเหรอ
บังมา
โอ้สมเตสมโร
อุ้ย
สวยมาก
อุ้ย
บังไม่ใส่แล้วเก็บไปขายรถตี ตัวนี้ช็อต นี่
ดู
เฮ้ยตัวนี้คุ้มนะจ้า
อุ้ย ไม่อะ
อุ้ยสามัคคีสวยนะสามัคคี
นะพี่จ๋าอ้าว ใครเอาตัวรีวิวบอกอันนี้ตุ้งแช่
บอกเลยจ้าชุ่มช้ำชุ่มช้ำ
ชุ่มอีกแล้วเหรอ
นี ไอ้ตัวนี้สวยจริงนะเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวขอดู เนี่ยเราอะรีบอุ้ย
โอ้โหดูดิ โอ้ย
อุ้ยดูหลังอะดู
ไม่ต่ำก็ 3,000 นะ
โอ้โหไม่ต่ำกว่า 3,000 อุ้ย
อุ้ยมาอีกแล้ว นี่ อะไรเนี่ย
ใครได้ตัวรีวิว
ใช่ปะเนี่ย
เดี๋ยวตัวนี้ต้องตามไปซื้อให้ได้ปิดไลฟ์เลยได้บอกว่าวะเอาคนเดียว
ปิดเลยจบตอนนี้เดี๋ยวนี้
ปิดไลฟ์เลยได้ไหมเอาเองว้าย
เฮ้ยสวยมากเลย ข้างล่างพี่ดูข้างล่างก่อนข้างล่างก่อน
ว้าย แม่ แพ้น้องหมีใครแพ้น้องหมีแล้ว แม่ น้องหมี overprint
หันหลังให้ดูหน่อย
ดูข้างล่างหน่อยโอเวอร์ปินจ้า
ว้าย
ปิดผมมาดิ
ปิดผมเหรอเดี๋ยวหยุดโตหยุดก่อน
ข้างหลังก็เต็มนะลูกค้า
เอา ไปก่อน
แม่ดูลายคอข้างหลัง
อ๋ออันนี้วินเทจจ้าไม่มีอะไรแต่วินเทจคอวินเทจ
แม่น้องอินซี อุ้ยดูหมี
ทั้งตัว
โอ้ยเห็นหมีแล้วใจสั่นหนูบอกเลย
จ้า
น้องหมี
บ้านมาช่วยควันไอ้
ดูน้องหมีใจสั่นไหม
ตู้หน่อย
ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยเอามา
มาเลยใครกดก่อนได้ก่อน
ตัวนี้ตัวเดียวจบเลย อย่าเพิ่ง
คุมเลยคุมค่ากระสอบเลย
ตัวนี้ตัวเดียวจบ
อย่าพึ่งเดี๋ยวไม่มีของเล่น
จบไหม
แต่ว่ามีเยอะนะ
ไม่ต้องรีบโชว์
ดูดิ
งานทอเนี่ยนะแม่หนูบอกเลยว่าป้ายที่หนูมีอ่ะมีให้ลุ้นทุกกระสอบใครจะไปรู้ว่ามันออกอะไรเนี่ยมันอยู่ข้างใน
ได้ต้องลุ้นเอานะจ๊ะ
ดูตัวนี้สิอุ้ยหนูชอบจังเลยอ่ะไม่เคยเห็นลายนี้เลย
ปิดกล่องนี้
ปิดไลฟ์หนีแล้วได้ไหมอยากได้คนเดียว เก็บไว้คนเดียว เก็บไว้คนเดียวเลยนะ
จับแต่ของพี่เปิ้ลนี่แหละ เนี่ยพี่
อะไร
เอาไปโชว์เลยเดี๋ยว
อุ้ย
เพลินๆไม่ได้
อย่าสิ อย่ามายุ่งกับของพี่ได้บอกว่าคือพี่เชื่อหนูเดี๋ยวว่าผ้าใหม่
เนี่ยพี่
เอาอีกแล้วโตผ้าเนี่ยรีบแงะดิวะ
มีอยู่ข้างในนะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวโชว์คริสต์มาสทุกวันเลยนะช่วงเนี้ยเพราะว่า งานอุ้ย
ใกล้จะถึงฤดูแล้วจ้า
อุ้ย
เดี๋ยวกันนาน
ห้ามพาอุ้ยอุ้ยเอง
อุ้ยนี่น่ารัก
เทียลงเทียอุ้ยนี่กูว่าเทียร่าแน่นอนตัวนี้
เฮ้ย
ปึ๊บ
เลิก
ปึ๊บ
มาบเขาให้
ปึ๊บ
อุ้ยข้างล่าง
พออุ้ย ไม่ใช่โคโลลิ่งค่ะลูกค้า
สวยมากตัวนี้น่ารัก
นี่กักสามมิติน่ารักโคตรน่ารักเลย
ไม่ต้องใส่นี่จะพูดใส่นี่ก็ได้ มีเยอะเนี่ย
พี่ดูจ๋าดูสิ พี่จ๋าดู
แบรนด์อะไรนี่
พี่จ๋าดู พี่จ๋าดูสิ ไม่เอาไหวเหรอดูนี่ดูซิปน้อง
โอ้
ค่อยๆดูไปนะ
สามมิติสวยมากสามมิติ
ไม่รีบ
นี่
จะบอกว่าสามมิติก็คือเลิศอันนี้ปักอุ้ย บางใส่ให้ลูกค้าดูสินะ
ส่งสีแดงมันจะเหมือน
บางใส่ลูกค้าดู เนี่ยลูกค้า
กลับไปเก็บผม
มีทั้งผ่าหน้าและสวมหัวเลยนะ อุ๊ยอันนี้น้องแมวเหรอ น้องอะไร
น้องแมวจ้า
น้องแมวเหรอจ๊ะ
น้องแมวจ้า
หนูลูก
มีใครเอาปะเนี่ย
อุ้ย อย่า แคปค่ะ
ดีแล้วเขาไม่เอาเราเอาไปเอง
เอาไปใส่เองอุ้ย ถอดตัวนี้ก่อนลูกค้า เดี๋ยวให้ดูตัวถัดไป
ใส่คุณก่อน
หยุดใส่ตัวนี้หมุนที่ ใส่คู่กระโปรง
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ย แอบเห็นอุ้ย โอ้โหนี่สตอรี่อะไรวะเนี่ย
ทานตะวันไงพี่ปลูก
แม่
ไรทานตะวัน
ไม่สวย ไม่สวยตรงไหน ฮะ ไม่ดีตรงไหนเอาปากกามาวง
ไอ้สีเหลืองนะจ๊ะ
แม่ดูแขนน้อง ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงอินซีเอาเรื่องอยู่นะลูกค้า บอกเลยว่าอินซีเอาเรื่องนะคะ
พี่ดู
ใครเอาบอก
สามตัวติดกัน
ทั้งสามบ้าน
นี่พี่
รับค่ะ พี่
พี่ลูกน้ำ
สี่ตัว
ลูกน้ำ
อดใจไม่ไหวกับน้องหมีใช่ไหม แน่นอนพี่ลูกน้ำได้ก่อนพี่ลูกน้ำ
สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่
อด แม่ข้างในเต็มเลย
ติดกันสี่ตัวเลย
โอ้โห รับรีวิวกันเต็มเลย
บอกเลยกดช้าอดนะจ๊ะไอ้บังไปแล้ว
นี่
ไอ้บังไม่อยู่แล้วไปแล้วจ้า
ใจอ่อนใจอ่อนไหวกับน้องหมี
พี่ลูกน้ำได้นะครับ
พี่ลูกน้ำได้ค่ะพี่ลูกน้ำมาก่อนเดี๋ยวหนูหยิบโอ้โหพี่ตัวนี้ก็น่ารักคือขนาดทอเบาๆหนูยังว่ามันหวานเลยนะ เนี่ยขนาดทอเบาๆยังหวานเจี๊ยบเลยอะ แม่แล้วคือ
กระสอบใหม่มีนะครับลูกค้า
กระสอบใหม่มี
นี่ไงการ์ตูนหน่อยมี่
นี่ เนี่ยแล้วมันอยู่ข้างใน
เท่าไหร่คะ
สี่ตัวติดกัน
จริงๆนะ มันอยู่ข้างในจริงๆตัว
เท่าไหร่คะ
มันมีไม่เยอะ
รีวิวไปแล้วกระสอบใหม่49นะพี่นะรีบเอาน้องอินซีกับน้องจิงโจ้มีไม่เยอะจิงโจ้หนูจะ
3 4 ตัว โอ้นี่
<coughs> อาจจะไม่เปิดแล้วเพราะหนูเปิดสี่ลูกติดละ
ดูตรงนี้ก็มีนี่ โอ้มีเยอะลูกนี้มีเยอะไปบอกว่า
อันนี้จะเปิดอินซีบ้างนะ
ฝ่ายนี้มีเยอะไปบอกว่าฝ่ายนี้มีเยอะ
อ้าวลูกอ่ะ อินซีเยอะ
มาไม่เยอะไม่มา12ลูก ไม่เยอะ มาไม่เยอะเลย
น่ารักว่ะ
นี่ไงพี่ดู
อุ๊ย
นี่
คือโสภาอ่ะรีบแล้ว คือมันอยู่ข้างในจริงๆเอาน้องปลา
อุ้ย อะไรเนี่ย
หยุดโสภา รำคาญว่ะ
มันไม่มี
บอกตรงก็อุ้ยอยู่นั่นน่ะ
วันนี้เสนอวรรณคำคำว่าอุ๊ย
อย่ามายุ่งของพี่ได้บอกวะ
อุ้ย
เอาป้ายเป็ดลูกค้า
ไม่ได้
ป้ายเป็ดน้องปลาค่ะ
เฮ้ยไปเป็ดเหรอพี่
ป้ายเป็ดน้องปลาแม่ถักเพื่อนมาดูเลย
90 นะจ๊ะ 90นะจ๊ะ
90โสภาบอก90
อุ้ย3 นาทีสวยมาก
90 มียัง ลูกค้าสามมิติมันต้องดูแบบธรรมดาเลย
เชียร่าเชียร่า
เทียร่าสามมิติออกเอาโชว์ป้ายเขาไป
ใช่หรอพี่ไม่ใช่
นั่นแหละป้ายอย่างนั้นเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ
เราอ่านไม่ออก
เฮ อะไรอ่ะแม่เอาเนี่ยป้ายดังเอาไว้ว่า
ไปต่อ ให้ลูกค้าเขาอ่านเอง
ไม่รู้เขาเรียกอะไร
เราไม่รู้เรื่องเราเรียนจบน้อย
น่ารัก นี่
ก็ต้องทำใจนะจ๊ะ
คอน้องปลาป้ายเป็ดค่ะ คอน้องปลาป้าย
อุ้ยอันนี้อะไร
ยืดในโถ
สวยนะพี่อุ้ยไอ้นกฟลังโก้ฟิงโก้
หัวจะจอด แม่ ฟลามิงโก้
ฟลังโก้ ฟลังโก้ดุนฮุบ
น้องอินซีเก็บเลย น้องอินซีมีน้อยแล้วเก็บเลย
เฮ้ยพี่ใช่เหรอ
หยุดอุ้ยเด้ หยุดอุ้ยก่อนพี่ก็หัวใจจะวายไปด้วย
เอ๊ะ
ทำไมมันออกพี่อยู่
ไอ้ปลายนี่ไม่เคยเจอนะเนี่ยปลายลงเนี่ย
เออ ลงจ้ะ
สวย
อุ้ย
นี่ ลูกค้าพอนะจ๊ะ
ลูกค้าน่ารักมาก
ทิ้งการ์ตูนดังได้ไง
การ์ตูนดังการ์ตูนอะไร
มอ
ให้ลูกค้าดูยัง
ลลี่มอลลี่มอลลี่กับลิก
อะไรนะ อะไรลิก
มอลตี้กับลิกมั้งถ้าจำชื่อเรื่องไม่ผิด
พี่ <laughs> ผมไม่รู้จะควักข้างไหนเนี่ย เอา
อย่ายุ่งกับพี่ดิ ปล่อยพี่
มา แต่พี่เริ่มเบี้ยว
ไปนั่งกันเลยไป ปล่อยหนูคนเดียว
นางอานางเจอไอ้นี่เอาไปนั่งไป
<laughs> มันน่ารักอ่ะเนาะ ของน่ารักเราก็อยากให้ลูกค้าดูเอาแดดไปไหนอ่ะ
เฮ้ยซันต้า
แดดไปไหน
หมีคาดดูลองคาดดู
เอาหุ่นมา
ไปเอา
ไปหุ่นมาเพิ่ม น่ารักมากลูกค้าดูดิ ลายมินิมอลน่ารักอันนี้
อันนี้
story อะไรเอา
เอาออกก่อน
ไม่ต้องเอาหุ่นมาเพิ่ม
ไม่ใช่อันนี้
ไปเอาหุ่นมาเพิ่ม
เอาไอ้ตู้มึงไม่เอาไปเหรอ
พี่ต้องกาดให้ตัวเล็ก ไหน
อุ้ย อะไรวะ พ่ออีกแล้วเหรอ
พี่อุ้ย ลูกค้าอันนี้มันทอเหมือนกันนะแต่ถามหนูยังไม่เท่าไหร่แต่ป้ายเนี้ยลูกค้าบอกว่ามันเป็นแบรนด์อ่ะมีลูกค้าบอกหนูมาแต่หนูไม่รู้จักหรอกเขาสอนหนูมาอีกทีเนาะหนูก็โชว์ให้อีกทีเผื่อพี่ๆรู้จักกันนะคะ
เนี่ยสโนปี้อ่ะ
น้องมีทั้งปักแขนด้วยนะคะเป็นเกี่ยวกับดอกไม้
เฮ้ยสวยมาก สโนปี้ปะ
แต่เนี้ยเป็นป้ายบ้าน ใครบอกวะ
สโนปี้ปะ ลูกค้าคนหนึ่ง ใช่ใช่
สต็อกโฮมเหรอ
เออสต็อกโฮม
สต็อกโฮมมีราคา
ใช่ไหมอ่ะแม่หนูโชว์เขาสอนหนูมาเนาะ แต่หนูไม่รู้จักหรอก
90 เลยนะพี่ไม่ต้องห่วงเลยเป็นไปอย่างเงี้ยบอก 90 90 90
หนูก็โชว์พี่ๆไป แปะเอ้ยแปะไปถึงข้างหลัง
มีเยอะ
ขอดู
เทียร่าอาเทียร่า
ว่ามันคืออะไร เทล่า
เทียร่า
เทล่าอุ้ย มาไม่รู้
นี่
อุ
นี่ก็หมีเนี่ย
้ ย
ผมไม่รู้ควักยังไง
อะไรวะเนี่ย ใช้ได้นะพี่ลูกน้ำเหรอ
ราคาเท่าไหร่คะ
4,900 บาทค่ะพี่ <coughs> พี่ลูกน้ำน้องหมีมาอีกแล้วพี่ลูกน้ำได้น้องหมีหลายตัวแล้วนะเนี่ย
ดูดินะ โอ้ยคุ้มมากเลยตัวนี้
เดี๋ยวหนูจะตามไป F เพราะว่าอยากได้เหมือนกันนี่จริงๆเห็นหมีตัวแรกจะปิดไลฟ์เลย <laughs> ไม่เล่นไม่กล้าหรอกเพราะว่าเราบางทีเราเปิดไลฟ์ก็คือเราให้ลูกค้าไปเลยเนาะ พี่บอลโลนเอานะคะ
อยู่ข้างในนะลูกค้า ลองลุ้นเอา
น่ารักจังเลยอ่ะอยากได้ลูกค้าถ้าเอาไป ปั่นฟูมันจะใหญ่กว่านี้อีกหนึ่งหรือประมาณ 1-2 นิ้วเนาะ
สล็อต
ประมาณ 1-2
อ๋อไม่ใช่น้องหมีหรือเปล่าไม่ใช่สล็อต
โชว์ตัวอื่นให้ลูกค้าดูด้วยนะเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เห็น
ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวดัง
พี่ลูกน้ำกรี๊ดเลย
กรี๊ดเลยไหม ไปเอาคุณมา
พรุ่งนี้ไม่เหลือแน่
ตรงนี้ไม่เหลือแน่
ใช่เลยนี่เลยก็ใช่
นี่ก็ทอแม่
นี่ก็ใช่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 
เนี่ยก็ทอเพราะว่ามันยุ่งอย่างเงี้ยทอแน่นอน
เนี่ยตัวเดียวกันเลย
คือเราเชื่อไหมลูกค้ากระสอบเนี่ยมองไม่รู้เรื่องจริงนะ มันยัดข้างในอ่ะ
อย่าพูดของแก
อย่ามายุ่งของกู ช่วยพี่ติดกระดุม
อันนี้ก็ทอนะจ๊ะนะ
อ่ะติดกระดุมดิลูกค้านี่ก็ทอนะ นี่ก็ทอค่ะ ทอนี่เห็นไหมข้างหลังยุ่งยุ่ง ไปจับตะเข็บร้อนดิสิวะ อุ้ย
อ้าวสวยมากตัวนี้ อ้าวสองตัวดีกว่า
นี่ก็ทอพี่จ๋า อะไรวะเนี่ยทอนกแก้ว
นี่ งานปัก คอ
น่ารักน้องนกขานี้ นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
ส่งพรุ่งนี้นะจ๊ะเขาไปถ่ายรูปกระไร
ใส่ตัวนี้แล้วนกอยู่ข้างพี่ตาค่ะ
นี่น้องใบสาม
เนี่ยกูรู้แล้วว่าใคร ปั่น
สวย
จับตะเข็บดิ
โอ้โห เล่นจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
พี่จ๋าใครเอาอีก
รู้เลยเล่นจนเหนื่อย
ใครเอาอีก ไอ้
นู่นน่ะคนอยู่นู่นก็มีนั่นน่ะลังน่ะ
แก้วหุ่นมา วางไว้ตรงนี้ พี่จ๋าใครเอาอีก
นี่สวยนี่
เออสวย เฮ้ย
มาเลยลูกค้า หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ ต้องรอนานเลยนะจ๊ะ
เหลือไม่เยอะแล้วนะลูกค้า
เหลือไม่เยอะอินซีเหลืองเหลือไม่เยอะค่ะเพราะว่าอินซีเหลืองอะโชว์รีวิวมาก่อน คืออยากให้ขายหมดเป็นป้ายๆไว้ด้วยซ้ำ
อุ้ย
แต่รีวิวจริงโจ้ถี่แล้วเดี๋ยวก็ <coughs> จะลืมลูกค้าจะลืมป้ายอื่นเนาะป้ายเป็ดมาอีกแล้ว
ใช่ โอ้ลืมดูไปเป็ด
น้องเป็ดมาอีกแล้ว อินซีเหลืองเหลือไม่เยอะนะรีบเอานะคะน้องอินซีเหลืองสวยมาก
โอ้
เฮ้ย อะไรวะพี่ลูกน้ำ พี่ลูกน้ำ
มันพับมาตามที่มือนะเปิดปักอูเลย
พี่ลูกน้ำมันมาอย่างเงี้ย ใครจะไปเห็นอะไรวะในกระสอบหนูทำจริง
อืม
แล้วแม่ดู แม่ดู
นี่สวยมาก
ตัวเนี้ย
สามตุ๊กตา
ไปอัพราคาเด้อ
คุ้มมากเลย
อุ้ย
ดีใจด้วยจ้าไม่ได้ไป
ไปเอาหุ่นมาเพิ่มดิ ไปเอาหุ่นมาเพิ่ม
หมดแล้วดิ
อยู่ในห้องไปเอามา แม่ดู ไม่เคยเห็นลายนี้มาก่อนปราสาทเขาพนมเอ้ย ป
ปากไฟ
ไม่ใช่
ราสาทอะไรวะ
โอ้ยอะไรนะ ครับ
เขาเรียกปราสาท
สวยนะ
อะไรเจ้าหญิงเจ้าชาย
นี่ไม่หมด นี่ไม่หมด
ดิสนีย์หรือเปล่า
มีไม่หมดด้วยนะเนี่ย
แม่ไม่เคยเห็นลายนี้มาก่อนสะพรึงมากแล้วคือทั้งตัว
พี่ลูกน้ำบอกกรี๊ดปังที่สุด
ข้างหลังไม่มีดีไซน์
กรี๊ดมากจะบอกว่าไม่เคยเห็นงานปักอะไรขนาดนี้ที่มันแบบหวือหวาเลยนะ มีอีกตัวหนึ่งปะ
ไม่มี หมดแล้ว
เอาอีนุ่นออกไปมุ้งอ่ะเอามุ้งออก
เลือกแขวนไม่ถูกเลยทีนี้
มุ้งนู่น
เลือกแขวนไม่ถูกแล้ว
ไม่ต้องตีกันค่ะลูก อุ้ย
เฮ้ยนี่ก็สวย
นี่ก็น่ารัก
ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว
คาร์ดิแกนนี่ก็น่ารักค่ะอันนี้คือแบบใส่ชิวๆวันเดียวแบบวันๆสบายๆเนาะ everyday look ค่ะ
โอ้โหนี่ก็สวยนะเนี่ยน้องมีเอ้ยน้องมีอะ
น่ารักของ ทับล็อต
น้องอะไรไม่รู้
เอ้ยน่ารักตรงนี้น่ารัก
ข้างหลังนกแก้ว
พี่ลูกน้ำนิ่มไหมอ่ะน้องถ่ายรีวิวก่อนได้ไหม
ถ่ายก่อนก็ได้เขาไม่รีบเขาไม่รีบไม่อ่าน
พี่ลูกน้ำมาพรุ่งนี้ได้ไหม โอ้ยตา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 ย สวยเกินไป เนาะ สวยเกินจะบรรยายเนาะ
คำบรรยาย
หมดคำซีว่าวนะบอกจริงสวยมาก
สตาร์วอล
มันสวย
ไส้กรอก ไส้กรอก
อะไรไส้กรอก
นี่ไง
ไส้กรอกก็อร่อยเด็กไส้กรอก
ตัวไส้กรอก
อะ แม่ สวยเกินไปละหันเอียงทางนี้ให้พี่หน่อย
เกินไปหมด
มาดูน้องอินซีกัน
มาฟังนี่สักตัวนึงก็ได้
มาดูน้องอินซีแม่ดูมันออกอะไร ไอเอาหุ่นตัวนี้มาไว้ฝั่งนี้ตัวนึงดิ ทำไมลำเอียงขนาดนั้นอ่ะ
ตัวเต็มๆทั้งนั้นเลยตัวเด็ดๆ
ลูกค้าเดี๋ยวให้น้องจัดทรงกันก่อนนะแป๊บนึงเด้อ ดูทีละตัวกันเลยไหม นี่ไม่รวมแบรนด์เลยนะคือแบบว่าไม่ต้องดูแบรนด์อะไรมากมายเลยนะแบรนด์ถือว่าเป็นคูณสองกับสองไปลูกไป
ไหนวะโอ้ อันนี้ก็โอเคได้หมดเลยนะ โอ้โหดูลาวมัน
นี่เราไม่อยากจะแขวนแทบจะไม่แขวนอะไรเยอะเลยน้องอินซีนะทำถึงแค่ไหนแม่ดูเอา
นี่ตัว2 3 4ตัวนี่คุมแล้ว
นี่เอาหมุนนะหมุน
หมุนหมุน
หมุนดิ โอ้โห
ตะกต่ายกระต่ายอยู่ข้างบนด้วย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
มีกระต่ายมูมี อันนี้อะไร
อ่ะ ดูที่หมุนดิ
ซานต้ากับขนม
หมุน
โอ้
โอ้โหลูกค้า มาดูแขนนางโอ้โหอะไรกัน เอาไป
อันนี้ก็ทอนะจ๊ะ
อันนี้ก็เต็มตัวเหมือนกันแม่
ข้างหลังมีกองซุ่ม
ข้างหลังนี่เหรอ โอ้โห
นี่
กล่องจุ่มค่ะจุ่ม น้องแมวน้องแมว
อันนี้ มีแต่ข้างหน้าฮะ
มีจากข้างหน้า สวยมาก
แล้วอันนี้อ่ะ
สวยมากสวยเกินนี้ข้างหลังไหม
นี่
นะ
นี่ลูกอันนี้ทอถุงเท้าไอ้รองเท้าถุงเท้า
แล้วก็ตัวนี้ที่พี่ใส่ อยู่นะ
มองไม่เห็นอะไรเลยนะมันอยู่ข้างในหมดเลย
ตัวนี้ก็ซีอยู่นะ ลูกค้าใครรับกลิ่นน้องอินซีนะคะ แจ้งได้เลยนะสำหรับป้ายนี้นะคะ